ครับก็สวัสดีพี่น้อง ทางช่อง YouTube แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่ติดตามกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะมา เขาเรียกว่าตอบคำถามแล้วก็กึ่ง อธิบาย ให้พี่น้องได้ วิเคราะห์กันนะครับว่า มันจะเป็นไปอย่างที่ผมคิดไหมนะครับ สำหรับคำถามที่เจอบ่อยนะครับนั่นคือ ไก่หอบง่ายนะครับ ไก่หอบง่ายพี่ครับไก่หอบง่ายเราจะแก้ยังไง เป็นเพราะอะไรมันถึงหอบง่ายครับ นี่คือคำถามที่เจอบ่อยนะครับ ก็ ผมเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับ มันก็จะเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับแต่คราวนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นเหมือนอย่างที่ผมวิเคราะห์ไหมนะครับ คราวนี้เราจะมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยผมว่านะครับ มันเกิดจากพันธุกรรมหรือไม่ อันนี้เอาข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าเรารู้จักพันธุกรรมของเขาตรงนี้ดีนะครับ บางตัวหรือบางสายบางพันธุกรรมเป็นไก่ปอดเล็ก ปลายไม่แรง ไก่ปอดเล็กปลายไม่แรงถ้าปอดใหญ่ปลายแรงใช่ไหม บางพันธุกรรมเป็นไก่ปอดเล็ก มักจะหอบง่ายนะครับ ถ้าเรารู้จักพันธุกรรมตรงนี้เราสบายใจละ ใช่ไหม ถ้าเรารู้จักพันธุกรรมว่า เฮ้ยตัวนี้ไอ้สายเนี้ยมันเป็นไก่แบบนี้แหละหอบง่าย ชอบเป็นอย่างนี้แหละ แต่มันก็ตีได้เรื่อยๆนี่ถ้าเรารู้แบบนี้ปุ๊บ ปัญหาอย่างอื่นเราไม่ต้องวิเคราะห์ละ เรารู้เลยว่าโอ้มันเป็นเพราะพันธุกรรม แต่ถ้ามันเราไม่รู้พันธุกรรมล่ะตรงเนี้ยยาก ใช่ไหมครับ อันดับแรกนั้นให้พี่น้องลองคิดดูก่อนเลยว่าพันธุกรรมเขาหอบง่ายไหมหรือเป็นพันธุกรรม อย่างที่ผมบอกไหมนะครับ คราวนี้ ถ้าไม่ใช่พันธุกรรมล่ะ คราวนี้เรามาดูอันดับสอง อันดับสองเลยคือ ไก่ใหม่หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นไก่ใหม่ เพิ่งปั้มได้ไม่นาน หรือไก่เพิ่งเอามาปั้มเนี่ย ไก่พวกนี้ จะหอบง่ายเป็นเรื่องปกติ นะครับ บางครั้งเนี่ย ร่างกายเขา เพิ่งเคยมาออกกำลังกายหนัก เพิ่งเคยมาออกกำลังกายหนัก ก็จะเป็นเรื่องธรรมดานะครับของไก่ที่เป็นไก่ใหม่ นะครับ แต่ถ้าเขาเป็นไก่ที่แข็งแล้วล่ะ อยู่ๆถ้าเป็นไก่ที่แข็งแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องถ้าพี่น้องปั้นเองเนี่ยพี่น้องจะต้องมองเห็นความแตกต่างใช่ไหม ถ้าเป็นไก่ที่แข็งแล้วเนี่ยพี่น้องต้องมองเห็นความแตกต่าง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไก่ที่แข็งมาจาก ที่อื่นคือเราเหมือนกับเขาเรียกว่าเราซื้อไก่แข็งมาแล้วเราเอามาปั้มเนี่ย ทำไมมันหอบง่ายจัง ตรงเนี้ยให้วิเคราะห์เหมือนที่ผมบอกนะครับว่า มัน ถ้ามันไม่ใช่ไก่ใหม่นะมันจะอยู่ที่พันธุกรรมไหมนะครับ แล้วก็ ไก่ใหม่มันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะข้อที่2เนี่ยเป็นไก่ใหม่หรือไม่นะครับ ข้อที่3นั้น เนี่ย มัน อยู่ที่ว่า ไก่ตัวนั้นเคยป่วยมาไหม นะครับ ตรงนี้แหละที่บางครั้งเราไม่รู้ นะครับ คือ ถ้าไก่เคยป่วยมาตอนเด็กหรือไก่เคยป่วยมาตอนหนุ่ม ระบบภายในเขาเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนโดยเฉพาะระบบปอด ถูกต้องไหมครับบางครั้งเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับพวกระบบปอดติดเชื้ออะไรพวกนี้ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ แล้วเขาก็ เอามาเขาเรียกว่าเอามาแต่ง เอามาขายให้กับเราอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ตรงจุดเนี้ย4จุดเนี้ย มันคือปัญหาหลักๆอีกหนึ่งปัญหาที่ ท่านต้องอย่ามองข้ามเลย นั่นคือ การกาดน้ำ นะครับ ถ้าพี่น้องที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว เขาจะรู้ว่ากาดเปียกกาดหมาด กาดปั้มกันเนี่ยกาดยังไง ตรงนี้นี่มืออาชีพเขาจะรู้นะครับ เรื่องไก่หอบง่ายบางครั้งอาจจะเกิดจากพี่น้องกาดน้ำเปียกไม่ถึงเนื้อนะครับ เขาเรียกว่ากาดไม่เข้าเนื้อนั่นเอง การกาดน้ำและสภาพอากาศนะครับ เราต้องมาดูกันว่า มันเกี่ยวกันไหม คราวนี้เรามาพูดถึง ภาพโดยรวมกันว่า พี่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พูดมาเนี่ย ผมว่า ผม เดาไม่ออกเลยว่ามันเป็นอะไร นะครับ คราวนี้เราก็มา เอาทีละเปาะใช่ไหมครับเอาทีละเปาะยังไง วันที่ปั้ม ลองกาดน้ำให้เปียกดู กาดน้ำให้เปียกดูแล้วลองเช็คดูว่าเมื่อกาดน้ำเปียกแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ดีขึ้นไหมมีอาการดีขึ้นไหม หลักๆเลยการปั้มไก่แต่ละครั้งนั้นให้เราสังเกตไอ้ตัวนั้นๆด้วยนะครับ ว่าอาการปั้มแต่ละครั้งเนี่ย ทำไมครั้งที่แล้วไม่หอบทำไมครั้งนี้หอบเกิดจากอะไร แล้วครั้งต่อไป มันไม่หอบอาจจะเกิดจากสภาพอากาศหรืออาจจะเกิดจากการกัดน้ำของเรานะครับ หรืออาจจะเกิดจากอีกหนึ่งอย่างคือ หลักๆอีกหนึ่งอย่างนั่นคือ ไก่น้ำหนักอ้วนเกินไป น้ำหนักมากเกินไปนะครับ น้ำหนักมากเกินไปนั้น ไก่หอบแน่นอน นะครับ ไก่ติดหอบแน่นอนถ้าเราปล่อยให้เขามีน้ำหนักที่อ้วนแล้วก็ไก่ยังจุๆเจ้าเนื้อนั่นคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไก่ใหม่นั่นแหละเหมือนไก่ใหม่ขึ้นมาใหม่ๆถ้าอ้วนๆเนี่ยเตะแล้วหอบ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไขมันส่วนเกินเขายังมีอยู่ ถ้าเราปล่อยให้น้ำหนักเยอะเกินไปนั้นมันจะติดหอบ ไขมันเยอะ เพราะฉะนั้นการปั้มในแต่ละครั้งนั้น ผมถึงอยากจะแนะนำพี่น้องกันดีกว่าอ่ะเรามาเข้าเรื่องการแนะนำกันดีกว่า ผมเลยอยากจะแนะนำพี่น้องแบบว่า ต่อไปนี้ตัวที่มันหอบเนี่ยต่อไปเนี้ยเราลองมา เขาเรียกว่า เข้าสู่กระบวนการ <laughs> เข้าสู่กระบวนการเช็คมันกัน แต่เช็คมันนั้นคือเลี้ยงไปด้วย เช็คไปด้วยควบคู่กันไป นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าพอเราเริ่มปั้มปุ๊บ เริ่มจากการเตะนวมเตะอะไรเนี่ย เรามาดูกันเลยว่า วันนี้เราตั้งใจเลยเราจะกาดน้ำให้เปียก นะครับ ที่สำคัญเอาขึ้นกิโลก่อน ไม่ใช่ขึ้นกิโลไปขายขึ้นกิโลชั่งนะครับเอาขึ้นกิโลชั่งดูก่อน ดูเลยวันนี้คือ สมมุติว่า 2.7 วันนี้เราชั่งแล้วใครมีกระดานเขียนใส่กระดานไว้เลยวันนี้ 2.7 กิโลกรัม อ่ะเรามาดูวันนี้กาดน้ำเปียก ปล่อยเลย ครูมวยเป็นยังไงครูมวยเป็นไก่ไทยบี้หรือเป็นพม่าด้วยกัน นะครับดูที่ครูมวยด้วย ถ้าสมมติว่าวันนี้เรากาดเปียก น้ำหนัก 2.7 เราเตะพม่าด้วยกันธรรมดาซึ่งมันไม่มีการเตะอะไรมากมาย เตะไปเตะมายังมีอาการหอบไวเหมือนเดิม เอาละ เรารู้แล้วว่าไม่ใช่กาดน้ำเปียกแล้วคราวนี้ไม่เกี่ยวกับการกาดน้ำละอยู่ที่ตัวไก่ละ คราวนี้เรามาค้นหากันว่าเกิดอะไรกับเขากันแน่ ใช่ไหมครับ เราลองมาลดเวทเขาลงมาเล็กน้อย นะครับ จาก 2.7 ลองลดลงมาให้เหลือ 2.65 หรือ 2.6 ดูสิ ครั้งต่อไปที่เราจะเตะนวม เราพยายามควบคุมเวทเขาให้ลงมาหน่อยลดลงเวทเอาเวทเขาให้ลงมาหน่อยนะครับ ลดข้าวลงเล็กน้อยลดอาหารที่ทำให้อ้วน เล็กน้อย ยาวิตามินที่เราเคยให้กิน หลายๆอย่าง อาจจะลดลงบ้างเป็นบางอย่าง นะครับแต่อย่าปล่อยให้เขาอดอาหารนะ อย่าปล่อยให้อดอาหารถ้าอดอาหารนั้นจะกลายเป็นไก่ขาดสารอาหารไป ควบคุมเขา ลองปรับเวทเขาลงมา ถ้าเราไม่อยากปรับเยอะปรับลงมาสัก จาก 2.7 ให้ลงมาเหลืออยู่ 2.6 กว่าๆก็ได้ พอเรามาชั่งดูแล้วอีก2วันต่อมาเรามาชั่งดูแล้วเวทลงมาหน่อยนึง เหลืออยู่ 2.6 กว่า ลองเตะนวมดูใหม่ จะเตะกับตัวเดิมก็ได้ นะครับลองเช็คดูคราวนี้กาดน้ำให้เปียกเหมือนเดิมนะครับดูสภาพอากาศ ควบคู่กันไปด้วยว่าเป็นยังไงวันนี้เหมือนกับวันนั้นไหมโอเคคล้ายๆกันเหมือนกัน เตะ ลองเช็คดูคราวนี้นะครับ ถ้าเราดูแล้ว เอ้ยเอาเวทนี้ลงมา อาการหอบเริ่มน้อยลงแต่ลักษณะการบินบินดีขึ้นบินจัดขึ้น เอาแล้วเห็นไหมครับเริ่มเห็นผลละ นะครับ เริ่มเห็นผลละ คราวนี้เราก็ลองมาหาเวทที่แท้จริงของเขาดูตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้แล้ว ไก่บางตัวนะครับ บางตัว เมื่อเขาอยู่ในเวทของเขาเราเริ่มเตะเขาหนักขึ้นเราเริ่ม ร่างกายเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่า เราเตะเขาเราออกกำลังกายเราออกกำลังกายเขาบ่อยๆขึ้นเนี่ย ไขมันส่วนเกินเขาเริ่มหายละคราวนี้ร่างกายเขาเริ่มมากล้ามเนื้อมา เรื่องหอบอาจจะลดน้อยลงไป เพราะร่างกายเขามาละกล้ามเนื้อมาแทนไขมันละ แล้วเราค้นหาเวทที่พอเหมาะกับเขาละ เมื่อเราค้นหาเจอเรามาเจอปุ๊บเรารู้แล้วว่าโอ้ ที่ผ่านมาที่อ้วน ที่ผ่านมาที่เขาหอบเป็นเพราะว่าอ๋อเขาติดอ้วนนี่เอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคในการ ค้นหาไอ้ตัวหอบให้เจอว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่พี่น้อง ที่สมควรทำด้วยนั่นก็คือ การออกกำลังกายหรือการกาดแดด เราสมควรกาดแดดให้เขาหอบบ้าง การกาดแดดหอบนั้น มันผมเดาว่ามันไม่ใช่การทำให้เคยชินกับการหอบนะ ผมเดาว่ามันไม่น่าเกี่ยวมีส่วนไหมอาจจะมีส่วนแต่การกาดแดดให้หอบนั้นมันเหมือนกับ แดดเนี่ยช่วยเผาผลาญไขมันออกไปตรงนี้ต่างหาก ที่ถูกต้อง เมื่อเรากาดแดดหอบเนี่ยไขมันส่วนเกินมันจะถูกเผาผลาญออกไปไก่มันก็เลย เวลาไปชนก็ไขมันเริ่มไม่มีละก็เลยเลือกบรรเทาเรื่องการหอบ ใช่ไหมครับ การออกกำลังกายให้มันสม่ำเสมอ ลักษณะการจับไก่ ลักษณะน้ำหนักของไก่เราจับแล้วเราต้องสังเกตดูด้วยว่า น้ำหนักตัวเขาเป็นยังไง หน่วงหน่วงตึงๆหรืออ้วนเกินไหมอะไรเกินไหมเพราะฉะนั้นการหอบของไก่ชนเนี่ย บางครั้งเราไม่สามารถ มาสรุปได้เลยว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ บางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่กว้างๆนะเป็นอะไรที่แบบ เราต้องค่อยๆมาดูนะครับ คืออย่างพี่น้องถามผมมาว่าพี่ไก่ผมหอบเกิดจากอะไร คือบางครั้งมันสรุปไม่ได้นะครับเราต้องมาค่อยๆไล่ดูทีละจุดทีละเปราะ พี่น้องลองดูนะครับลองดูแต่ถ้าเป็นไก่ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเตะมันหอบเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวเราฝึกเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มที่จะ หายหอบเอง อย่างใหม่ๆแล้วเตะ10นาทีหอบแล้วเราพอ ครั้งหน้าเราเริ่มไป15นาทีหอบแล้วเราพอครั้งต่อไปอาจจะได้ไป20นาทีหอบแล้วเรา ค่อยๆขยับไปนะครับ แต่ถ้าเกิดจากพันธุกรรมล่ะ ถ้าเกิดจากพันธุกรรมแล้วนั้น ตรงนี้เราสบายใจละ เรารู้แล้วว่าไก่เราไม่มีความผิดปกติในร่างกายแล้วมันเกิดจากพันธุกรรมของเขาซึ่งพันธุกรรมบางพันธุกรรมนั้นหอบไปตีไปมีเยอะแยะนะครับ บางพันธุกรรมนะบางพันธุกรรม คือบางพันธุกรรมมันปอดเล็ก เตะไม่นานหอบแล้วแต่เขาหอบเขาก็ตีเขาไปเรื่อยๆได้นะครับ ตรงนั้นได้ อย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้อง ผมมองนะว่าอย่างน้อยๆต้องพยายามดูน้ำหนัก ดูเวทของเขาให้ได้นะครับดูเวทดูพิกัดของเขาให้ได้ นะครับ มันไก่เนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าอะไรครับมันพูดยากนะถ้าเห็นสรีระปุ๊บเราจะเดาว่ามันจะอยู่28หรือ27 26มันเดายากนะครับ คนเลี้ยงเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ว่าไก่ตัวนี้มันสมควรอยู่เวทไหนเจ้าของไก่ที่เลี้ยงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาจะเลี้ยงไปเขาจะรู้ สมมุติว่าไก่มันขึ้นมา28เขาเตะปุ๊บเขาจะรู้แล้วโอ้ย28มันอืดไปแล้วมันก็หอบด้วย พอลงมา27อ้าวโอเคเวทนี้โอเคดีอย่างเงี้ย ถ้า26ไหมมันเบาไปเบอร์แข้งหาย ไวจริงแต่เบอร์แข้งหายใช่ไหมครับ เราต้องหาเวทเขาให้เจอครับพี่น้อง พยายามนะครับพยายามชั่งบ่อยๆเรามันไม่ใช่เซียนเราใช้กิโลเอาอย่างผมก็ใช้กิโลเอาผมยังไม่ใช่เซียนนะครับ ใช้กิโลเอา เราก็ชั่งชั่งชั่งแล้วเราก็ดูว่า ไก่บางตัวถึงเวทเขาปุ๊บ เวลาปลายอันมันก็จะหอบเป็นเรื่องปกตินะครับอ๋ออีกกรณีนึง บางทีมันก็พูดไม่จบเห็นไหมครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าไก่หอบง่ายนั้นบางทีมัน องค์ประกอบโดยรวมมันเยอะ อีกอย่างหนึ่งคือไก่บางตัวเป็นไก่บินเป็นไก่ตี นะครับขยัน พวกเนี้ย หอบเนี่ยไม่แปลกเพราะมันบินมันตีมันขยันนะครับ คราวนี้พี่น้องอัด กำลังให้ถึงแค่นั้นเองกาดน้ำให้เปียกให้ฉ่ำแค่นั้นเอง นะครับอัดกำลังเข้าไป อัดให้ถึง ไก่บางตัวมันบินตีบินยกนึงเป็นร้อยเนี่ยพวกนี้มันหอบมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องปกติ แต่คราวนี้มันจะอยู่ที่เราป้องกันยังไง ป้องกันคือเราช่วยเขายังไงดีกว่าไม่ใช่ป้องกันเราช่วยเขายังไงบางครั้งก็มีพวกวิตามินที่ช่วย ป้องกันการหอบก็มี บางคนก็ใช้พวกขยายหลอดลมมาช่วยก็มี หลักๆการน้ำให้เปียกเลี้ยงให้อยู่ในเวท นะครับเลี้ยงอยู่ในเวท บางตัวอันนึงบินเป็น100 200เนี่ยแน่นอนปลายอันมาเนี่ยเขาต้องติดหอบเป็นเรื่องธรรมดาก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไก่หอบจะประมาณนี้เหมือนที่ผมบอกเนาะ มัน องค์ประกอบโดยรวมมันเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาสรุปง่ายๆเลยเนี่ย มันก็จะยากนิดนะครับผมก็เลยมาทำคลิปยาวๆหน่อยเพราะว่าบางทีผม ตอบคนในคอมเมนต์ของพี่น้องเนี่ย มันเขียนมันยาวเกินมัน อธิบายได้ไม่ละเอียดมากวันนี้ก็เลยมาทำคลิป ให้พี่น้องได้ลองวิเคราะห์ดูลองนำไปใช้ดูว่ามัน จะจริงไหมนะครับ ลองทำไปทีละเปาะทีละเปาะดู นะครับลองดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่ มีคำถามอะไรก็ลองถามผมมาถ้าผมพอที่จะ แนะนำได้ ก็จะเอามาแนะนำกันทำคลิป แนะนำกันประมาณนี้นะครับส่วนใครจะนำไปใช้ก็ยินดีนะครับลองดูผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับผมบอกตามตรงนะครับผมไม่ได้เก่งแต่ว่าพออันไหนที่เราแนะนำกันได้เราก็แนะนำกันไปนะครับคนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับสำหรับพี่น้องที่เก่งแล้วเป็นแล้วยังไงเนี่ย ก็ อย่าเพิ่งไปว่ามันไร้สาระนะครับคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาต้องการความรู้จริงๆนะครับ ขอคอมเมนต์ขอเอามาเป็นความรู้แบ่งปันกันดีกว่าเนาะสำหรับคนที่มีความรู้นะครับเอามาคอมเมนต์แบ่งปันกัน เผื่อน้องๆมือใหม่ไปอ่านเจอเนี่ยเขาได้ความรู้ไปละตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวหาเรื่องอะไรมาแนะนำกันดีๆเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับคลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ